โอเคครับผมอยู่ผมอีกครั้งแล้วนะครับ Evil TV นะครับ โอเคครับ มาต่อ part 2กันเลยดีกว่านะครับ มา ตอนนี้เราอยู่กับเกม Jekyll and hyde นะครับ <coughs> มาต่ออีก part หนึ่ง <coughs> มีของมาส่งฉันต้องไปดูหน่อยแล้ว ไปนะ จากความเร็วตัวที่ร้านนะครับ อะไรอ่ะ โฆษณาพิเศษคุณพบในใบปลิวลึกลับดูเหมือนว่ารูปภาพในปลิวจะขยับเองได้ สามารถหยิบใบปลิวเพื่อดูโฆษณาโบนัส อ่ะ เราต้องดูนะ เราต้องดูโฆษณานะ อ้าว ทำไมวะ ไม่มีโฆษณา เอาช่างมันเถอะครับทุกคน งั้นก็ไปรับของเลยแล้วกัน <coughs> มันใช่เหรอวะ ไม่ใช่สิ เรามาผิดทาง โอ้ย ไม่ใช่นะครับ นี่ต่างหาก นี่ตรงนี้ ตรงนี้ สืบหามิสเตอร์ไฮนะครับ การพบกับชายคนนั้นอาจไขปริศนาทุกอย่างได้ อ่ะ มา อันนี้คือ part 2นะ มา เริ่มเนื้อเรื่องอีกเนื้อเรื่องหนึ่ง <coughs> ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ฉันก็ต้องอ่านหนังสือพิมพ์ละเอียดขึ้น แม้ว่าในช่วงนี้ที่ลอนดอนจะสงบสุขดีก็เหอะ สงบสุขดีก็เหอะ แค่เห็นข่าวอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆก็ทำเอาไม่สบายใจแล้ว มีคนเคาะประตูเหรอ ข่าวตรงมุมนี้มัน ชายผู้น่ารังเกียจก่อความวุ่นวายในผับ ข่มขู่ผู้คน คุณพระช่วย เจ้านี่จะต้องเป็นมิสเตอร์ไฮแน่ๆ ชักเป็นห่วงจีคอสแล้วสิ จะปล่อยไว้เฉยๆแบบนี้ไม่ได้แล้ว จีคอสจะรู้เรื่องพวกนี้หรือเปล่านะ ฉันต้องคงสืบสวน เรื่องมิสเตอร์ไฮแบบนี้ด้วยตัวเองซะแล้วสิ นายจะสืบคนเดียวเหรอเพื่อน คุณสามารถเดินทางไปยังที่อื่นๆได้จากเมนูแผนที่ลอนดอน ดำเนินเรื่องในคดีสำรวจและพูดคุยกับตัวละครนะครับ <coughs> โอเคก็ประมาณนี้เนาะ สถานที่เปิดใหม่เปิดแล้ว น่าจะตรงนี้เนาะ โอเคครับ จะมี ตรอกตอกตันนะครับ แล้วก็แมนชั่นมิสเตอร์แอนเดอร์สันก็คือที่ที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ โอเคครับ มันมีแผนที่ที่เราต้องไปก็คือโซโฮนั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้คือรายละเอียด อันนี้คือเบาะแสที่1 เมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเหตุอื้อฉาวขึ้นในกรุงลอนดอน พบเห็นชายแปลกหน้าท่าทางน่าเกลียดน่ากลัวคนหนึ่งเพ่นพ่านไปทั่วเมือง ชายคนนี้ทำร้ายคนในย่านนั้นโซโฮ และข่มขู่ว่าจะใช้ไม้เท้าฟาดคนที่เดินสัญจรไปมา ส่วนต่อไปเต็มไปด้วยเนื้อหาไร้สาระ <coughs> อันนี้คือเกร็ดความรู้ของกรุงลอนดอนนะครับ ก็จะมีให้อ่านเนาะ โอเค นี่ไม่ใช่ในเรื่องหลัก อ่านไม่ทันอะไรอย่างงี้ มาครับ มา ไปที่โซโฮกันเลยดีกว่า <coughs> อันนี้เราไปอีกเมืองหนึ่งแล้วนะครับ เมืองโซโฮ ฉันควรถามคนแถวนี้ โอเค ถามคนนี้เลยกันนะ ต้องจับเจ้านั่นมาขังริมสถานที่เดียว คุณครับ สงบสติอารมณ์ด้วย ช่วยอธิบายลักษณะของผู้ต้องหาให้ผมทราบได้ไหมครับ มันเป็นผู้ชายที่น่ากลัวมากๆ แล้วก็ถือไม้เท้าสีดำอย่างหรู ไม้เท้าเหรอครับ ก็ทำร้ายคุณด้วยไม้เท้านั่นเหรอครับ ใช่ มันฟาดผมไม่หยุด จนผมหมดสติไป เฮ้อ แล้วผมก็เห็นมันมุ่งหน้าไปทางแม่น้ำ ก่อนจะสลบไป แม่น้ำงั้นเหรอ แม่น้ำสายเดียวที่อยู่ใกล้ๆ นี่คือแม่น้ำเทมส์สินะ เจ้านั่นก่อเรื่องไปทั่วเลยนะเนี่ย โอเคครับ เฮ้อ เจ็บจัง <coughs> ขอโทษครับ คุณเคยเจอผู้ชายมิสเตอร์ไฮบ้างไหมครับ เฮ้อ เคยสิ แต่ก็จำไม่ค่อยได้แล้วล่ะ <coughs> เจอที่ไหนกันนะ ที่ผับหรือเปล่า หรือว่าร้านอาหารในแถวนี้ โปรดลองนึกดูได้ไหมครับ ว่าเป็นที่ไหนกันแน่ ถ้าคุณพาผมไปที่ผับ ก็อาจจะพอนึกออกขึ้นมาได้นะ ถ้าได้ดื่มยินเนาะ ถ้าได้ดื่มยินมันคืออะไรวะ ถ้าได้ดื่ม ยันหรือเอสสักหน่อย ที่นั่นคนเยอะมากเลย เข้าใจแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ กำลังตรวจสอบการเชื่อมต่อ โฆษณาพิเศษ อ๋อ นี่คือโฆษณาพิเศษ กำลังเชื่อมต่อ โอเค ได้รับรางวัลแล้ว <coughs> บางทีมันก็ คุณตำรวจจะจับผมเลย บางทีมันก็อ่านยากเนาะ ตัวหนังสือในเกมนี้ แค่อากาศลอนดอนนี่แย่จริงๆ ลองตรวจสอบดูเรื่อยๆนะครับ เผื่อมีอะไรน่าสงสัย เกิดเรื่องขึ้นงั้นหรือ โอเคครับ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเนาะโอเค ถนนใกล้แม่น้ำนะครับ ไปที่ถนนใกล้แม่น้ำ มาทุกคน นี่อะไรเนี่ย เราต้องสังเกตเรื่อยๆนะ เผื่อมันมีเบาะแสที่แบบว่าจะนำพาไปสู่ สิ่งที่ดีได้ ครอก ดูได้นะครับนะคุยได้คุยได้นี่คุยได้ โอ้ย ครอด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 คนตกปลานะครับ ขอโทษนะครับ ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหม เมื่อกี้ว่าไงดอ โอ้คือว่าผมอยากจะถามอะไรคุณหน่อยครับ โอ้เมื่อกี้เผลอหลับไปน่ะ ได้สิ ถ้าตอบได้ก็จะตอบนะ ตอนรุ่งสางคุณอยู่ที่นี่หรือเปล่าครับ อยู่สิพระจันทร์สว่างมากปลาก็เลยมากันเยอะ ผมเลยนั่งรอตรงนี้ทั้งคืน แล้วผมก็อยู่ตรงนี้ทั้งวันนั่นแหละ บอกไว้เผื่ออยากรู้เนี่ย ถ้าอย่างนั้นคุณเห็นผู้ชายท่าทางแปลกๆผ่านมาทางนี้ ที่ตอนรุ่งสางหรือเปล่าครับ นั่นสินะ อ๋อก็เห็นผู้ชายท่าทางน่ากลัวคนหนึ่งผ่านมานะ เขาเดินหายเข้าไปใน จัตุรัสปากก็สบถคำหยาบไปเรื่อย เราสบตากันโดยบังเอิญ ตอนที่ผมเห็น หันหน้าไปมองเขา ใบหน้าที่ฉันไม่อยากจะเจออีกเลย เป็นแบบนี้เอง ขอบคุณนะครับ ถ้าคุณเจอเขาแล้วก็จงวิ่งหนีให้ไกลเลยนะ ดวงตานั้นไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์แน่นอน จัตุรัสเหรอ เกิดอะไรขึ้นนะ เย่ครับ เขาคงไม่พูดกับเราแล้ว พึมพำ ผมไม่รบกวนก็แล้วกัน นี่ คุณกำลังตามหาเขาอยู่งั้นเหรอ นานี่ กลับมาสักทีนะ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณกำลังตามหาเขาอยู่ใช่ไหม คุณเห็นเขาเหรอครับ เขาเดินเข้าไปอยู่ในความมืด พึมพำ แล้วฆ่าผู้หญิงไปมากมาย พึมพำ เฮ้ผู้หญิง พูดถึงใครอยู่เหรอครับ ฮะ แล้วคุณพูดถึงใครอยู่ล่ะ ไม่ได้ตามหาตัวแจ็คเดอะริปเปอร์อยู่เหรอ แจ็คเดอะริปเปอร์ ผมตามหาผู้ชายชื่อมิสเตอร์ไฮอยู่นะครับ ฮะ สงสัยฉันคงเดาผิดแฮะ ไปพ้นแล้ว สงสัยคงต้องไปจริงๆแฮะ ดูเหมือนฉันต้องกลับไปที่จัตุรัสเวทีเดิม แจ็คเดอะริปเปอร์นะครับ เออใช่ เกมนี้มันเป็นเกมที่แบบว่าอยู่ในกรุงลอนดอนครับ ในปี 1885 สมัยนั้นยังแบบว่าออกหนังสือพิมพ์อยู่เลย จัตุรัส ไปครับ พอเริ่มเปิดคดีเรื่อยๆ แผนที่ก็เริ่มใหญ่ขึ้น ปกติแล้ว ฉันก็ไม่ใช่คนเข้ามาในผับนี้เนี่ยนะ นักแสดงเฟรสแสดงอะไรเฟรดิกอะไรเนี่ยแหละนะ ว่าไม่ทัน เรามีผลงานทุกฉบับของเดคินดิสจัดพิมพ์อย่าง แบบปกแข็งครั้งแรกในลอนดอนเลยนะครับ ขอแนะนำให้คุณอ่านโอลิเวอร์ทวิต คริสต์มาสแครอนและนิโคลัส นักเคนบี ผมไม่ค่อยอ่านนิยายอยู่แล้วนะแต่แน่นอน ผมรู้ว่าชาร์ล ดิกเคนเป็นใคร ถ้างั้นมาเริ่มอ่านดูเลยไหมครับ ไม่เป็นไรครับผมไม่อยากอ่านนิยายเพ้อสักเท่าไหร่ แถมนิยายช่วงนี้ก็มีแต่เรื่องผีหรือไม่ก็ปีศาจ ดิกเคนเขาก็ชอบเขียนอะไรซ้ำๆไม่ใช่เหรอ ไม่จริงเลยครับ ดิกเคน มีงานเขียนวิจารณ์สังคมและประชดเสียดสีด้วยนะ ขอโทษนะเอาไว้โอกาสหน้าผมจะซื้อไปอ่านแล้วกัน หยุดก่อนคุณต้องมีรหัสผ่านจากเจ้าของตึกนะถึงจะเข้าไปได้ รหัสผ่านงั้นเหรอ ผมก็ไม่รู้รายละเอียดแต่เจ้าของเขาบอกมาอย่างนั้น เขาจ้างผมให้ไล่คนที่ไม่รู้รหัสออกไปนะเพราะงั้นคุณไม่รู้รหัสก็ช่วยไปที่อื่นด้วยนะ นี่ฉันไม่รู้รหัสผ่านแต่เพื่อนฉันรู้ เพื่อนใครล่ะครับ เออเพื่อนของฉันเป็นเจ้าของร้าน ผ้าลินินในลอตอกนี้นี่ เงียบๆหน่อยนายลืมรหัสแล้วก็ อ้อยอิงอยู่ตรงนี้มาเป็นชั่วโมงแล้ว ร้านผ้าลินินน่าจะเป็นตอกที่ฉันกับมิสเตอร์เอ็น เฟดเดินเล่นกันบ่อยๆ ขอโทษครับคุณเคยเห็นหรือรู้จักผู้ชายมิสเตอร์ไฮบ้างไหมครับ มิสเตอร์ไฮเหรอไม่เคยได้ยินชื่อแบบนี้มาก่อนเลย ผมทำงานเลิกดึกทุกคืนเพราะงั้นก็เลยไม่ค่อยได้เจอกับใครนะครับ วันนี้เป็นวันหยุดผมก็เลยจะไปผับซะหน่อย ถ้าเจอผู้ชายคนนั้นที่ผับช่วยบอกผมหน่อยนะครับ โอ้ได้เลยว่าแต่เขาหน้าตาเป็นยังไงล่ะ ผมก็ไม่แน่ใจแต่ได้ยินมาว่าเป็นคนที่น่ารังเกียจแล้วก็ท่าทางน่ากลัว น่ากลัวเหรอเขาป่วยเป็นโรคหรือยังไงนะ ฮะ เพื่อนร่วมงานของผมก็ป่วยอยู่ตลอดเวลา ซ้ำร้ายพวกเรายังไม่มีทางเงินแล้วก็ไปโรงพยาบาลเลย โอ้เสียใจด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาคนที่ชื่อมิสเตอร์ไฮให้นะ ลองดูตรงนี้ก่อน เผื่อมีอะไรน่าสนใจ ขอถามเลยได้ไหมครับ เรื่องอะไรล่ะ คุณเคยเห็นผู้ชายท่าทางน่ากลัวที่ใช้ชื่อมิสเตอร์ไฮบ้างไหมครับ ผมไม่แน่ใจนะ เคยเอาไปแจ้งตำรวจหรือยังล่ะนี่คุณเป็นนักสืบเอกชนงั้นเหรอ ไม่สิ ผมโง่เองที่คำถามโง่ๆแบบนั้น คนลอนดอนทุกคนก็ต้องรู้ดีอยู่แล้วจริงไหม ผมไม่แน่ใจว่าตำรวจจะช่วยเราได้ไหม รู้ไหมว่าผมคิดยังไงกับตำรวจ คุณคงคิดว่าพวกเขาล่อลวง ลำเสรีภาพส่วนตัวของคุณหรือเปล่า อ่ะ ใช่แล้ว พวกนั้นได้แต่ยืนเฉยๆไม่ได้ช่วยอะไรสักหน่อย อยู่ข้างนอกนี่แทบจะพูดอะไรไม่ได้เลย คุณคิดว่าเป็นการสิ้นเปลืองภาษีสินะครับ ใช่ถูกต้องแล้ว ไม่ว่าตำรวจจะมีเงินเยอะเท่าไหร่ แต่ประชากรก็จะมีจำนวนมากเท่าเดิม เข้าใจละ ขอตัวก่อนนะครับ หอมจัง แต่ไม่อยากยืนกินบนถนนเลย และนี้คือน่าจะเป็นอาหารนะครับ หญิงคนรับใช้เหรอ เดี๋ยวนะ ก่อนจะไปเราขอมาตรงนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ คุณเคยเจอผู้ชายมิสเตอร์ไฮบ้างไหมครับ มิสเตอร์ไฮ คิดว่าขี้เมาอย่างผมจะรู้จักเขาเหรอ <coughs> จะมายุ่งกับคนอย่างผมกันทำไมกัน ขอโทษด้วยนะครับ คือผมแค่คิดว่าประเทศรวยเอารวยเอา แต่ราคาข้าวของกับราคาเหล้าดันแพงขึ้นเรื่อยๆ ขอโทษครับ สังคมนี้มีแต่พวกสุดโต่ง โลกใบนี้ปกครองไปด้วย คนบ้าที่ใส่หน้ากากให้ตัวเองสูงสัก วิทยาศาสตร์เคยรุ่งเรือง แต่เดี๋ยวนี้ศาสนากลับเข้ามีอำนาจแทน ฮ่าฮ่าฮ่ามนุษย์ในสังคมนี้มันดูมันเหมือนกันทุกคนนั่นแหละ คนเมานะครับ ชายแก่มีพิรุธ ขอโทษครับ ชู อย่าได้ยาวิยุนะไหมล่ะ ไม่หรอกขอบคุณครับ กำลังตามหาผู้ชายที่ชื่อว่ามิสเตอร์ไฮ มันคือน้ำยาวิเศษที่ทำจากกระดูกของคนที่มีอายุราวๆ 1,500 ปีเชียวนะ ชาวอียิปต์น่ะ เวทมนต์ของอียิปต์โบราณ แต่ถ้าคุณไม่รู้แล้วก็ผมควรต้องไปแล้ว อะไรวะ พึมพำ เฮ้ย อะไรอะโปสเตอร์โฆษณาละครเหรอ หรือว่าเอโปเปร่านะ โอเปร่า ปีศาจแห่งรุ่งอุปกรณ์และความขลังของโรงละครเพอเจอร์น่าฉันไม่ได้เข้าโรงละครมาเกิน 20 ปีแล้วมั้งเนี่ย ยังไม่ได้มีเรื่องไหนชวนให้อยากดูนะ คณะละครจากฝรั่งเศสกันเหรอ ชักน่าสนใจแฮะ โอเค เกมนี้ต้องช่างสังเกตหน่อยนะ คนใช้เหรอ เฮ้ย น่าสวยว่ะ ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ ได้สิคะ คุณเคยเห็นหรือได้ยินเสียงเกี่ยวกับผู้ชายที่ชื่อมิสเตอร์ไฮบ้างไหมครับ มิสเตอร์ไฮเหรอ คิดว่าเคยได้ยินจากสักที่นะ ขอโทษด้วยนะครับ ฉันจำไม่ได้จริงๆ แย่แล้ว น่าควรจะเดือดแล้วมั้งเนี่ย ฉันขอตัวไปทำธุระให้เจ้านายก่อนนะ ขอโทษด้วยจริงๆนะคะ ที่ไม่ได้ช่วยอะไรเลย แล้วต้นนายก็ไม่ยอมไปมาไปตอนที่เรามาถามไม่เป็นไรครับระวังตัวด้วยนะ แล้วนายก็พูดตอนที่เขาไปพอดี อะไรเนี่ย ใบปลิวอะไรเนี่ย ถ้ามีข้อมูลเกี่ยวกับมิสเตอร์ไฮแล้วก็ มีแต่โฆษณาแฮะ สรุปคือไม่มีอะไร เจ้าหน้าที่ก็ไม่มีอะไรนะครับ น่าจะมีอะไรแล้วตัวแถวนี้ ตอนนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะ คนขับรถมาก็คุยไม่ได้นะครับ <coughs> สืบหามิสเตอร์ไฮนะครับ อ่ะ อ๋อ นี่มันขับอะไรกันนะ ครับภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก ตอนหนุ่มๆฉันก็เคย ไปที่ดีเบตกับเขาด้วยเหมือนกัน ได้ยินมาว่าเดี๋ยวนี้คุณ คุยกันในหัวข้อที่กว้างขวางขึ้นไม่ใช่การเมืองศิลปะแต่ก่อนเรื่องเราเปลี่ยนไปแล้วสินะ คุณบรรลุผลงานสำเร็จแล้ว เลี้ยงสังสรรค์ เลี้ยงสังสรรค์เหรอ แล้วมันจะไปตรงไหนได้ แฟ้มข้อมูล เบาะแสที่2มิสเตอร์ไฮพกไม้เท้าราคาแพง เขาใช้มาทำร้ายคนหนึ่งที่ผ่านทางมา ข้อมูลเกี่ยวกับมิสเตอร์ไฮ2ดูเหมือนว่ามิสเตอร์ไฮจะอารมณ์เสียในช่วงเช้าตรู่แล้วเขาก็หายไปในจัตุรัสเวสตินโดยที่ตัวเองก็สบถคำหยาบไปด้วย <coughs> แบบนี้เอง ถ้าอย่างนั้นแล้วก็แถวๆนี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ เพราะว่าเราคุยไปก็ไม่ได้อะไรนะครับ อย่างนั้นแล้วก็ ตอกตันนะครับ มันคือตอกที่ตันแล้ว มาสถานที่นี้ ขอโทษครับ คุณเคยเจอผู้ชายมิสเตอร์ไฮบ้างไหมครับ มิสเตอร์ไฮฉันไม่เคยเห็นเขาเลย เขาทำเรื่องอะไรไว้อย่างนั้นเหรอ หนังสือพิมพ์เขียนว่าเขา เอาไว้ว่าเขาก่อเรื่องวุ่นวายนะครับ ก่อเรื่องงั้นเหรอ ก็มีอยู่คนนึงนะ ที่คนประเภทนี้ ชอบไปสุมหัวกัน ที่ไหนเหรอครับ โซโฮไงล่ะ คนต่างถิ่น คนจน แล้วเจอผู้ร้าย ชอบรวมตัวกันอยู่ที่นั่น มีโรงละครเล็กๆ แล้วก็ผับหลายแห่ง อยู่ใจกลางโซโฮ แต่ละรอบก็มีพอมีบ้านอยู่คนบ้านเหมือนกัน ตรงกลางอันตราย เพราะงั้นไปสำรวจรอบนอกดูก่อนนะ ขอบคุณสำหรับข้อมูลนะครับ ใจกลางกรุงลอนดอนเหรอ <coughs> ผ้าพวกนี้อ๋อ ขอโทษครับคุณ โอ้กำลังหาอะไรอยู่งั้นเหรอ ไม่ครับไม่ใช่แบบนั้น คุณรู้จักผับดีๆจตุรัสคาเวนดิสหรือเปล่าครับ คนที่นั่นบอกว่าผมต้องใช้รหัสผ่านถึงจะเข้าไปได้นะไม่ทราบว่าคุณรู้รหัสไหม โอ้งั้นเหรอ ลูกค้าประจำรู้รหัสของผับนั้นกันทุกคนแหละ เพื่อนของคุณบอกให้ผมมาถามคุณนี่แหละ เขาบอกว่าเขาลืมรหัสไปแล้ว ฮ่าฮ่าผมเขาไม่พูดจาแย่ใส่สุภาพบุรุษที่ดื่มตรงคืออะไรวะ เออช่างมันเถอะ รหัสผ่านก็คือการ อะไรอะการรักบริน นี่คือการรู้จักมัน การรักบริน การรักบรันเหรอหรืออะไร การรักบัตร การรักบัตรดีคือการรู้จักของมันไหนๆก็มาแล้ว ลองดูของหน่อยไหมล่ะ ไว้เดี๋ยวกลับมาแล้วผมจะมาเลือกผ้าทันทีเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ เราได้ข้อมูลที่เราน่าสนใจแล้วนะครับ แต่เราต้องหาข้อมูลอีกเยอะหนึ่ง คุณเคยเจอผู้ชายนี้ที่มิสเตอร์ไฮแถวนี้บ้างไหมครับ ผมทราบว่ามีคนเห็นมิสเตอร์ไฮที่นี่ แล้วเขาก็ก่อเรื่องความวุ่นวายในผับด้วย ก่อเรื่องงั้นเหรอ เขาเป็นคนไอริสงั้นเหรอ ไอริส คุณด่วนสรุปตัดสินคนง่ายไปหน่อยหรือเปล่าครับ พวกไอริสน่ะขี้เกียจจะตาย แถมยังคอยดูดทรัพยากรเราไปอีก คุณต้องระวังตัวให้ดีนะ อย่าเชื่อใจพวกมัน คุณน่ะพูดจาเกินไปแล้ว อย่าทำตัวเหมารวมแบบนั้นสิ ขอโทษครับ คุณเคยเจอผู้ชายมิสเตอร์ไฮแถวนี้บ้างไหมครับ มิสเตอร์ไฮ ชื่อคุณอยู่นะ จริงเหรอครับ คุณรู้จักเขาเหรอ หมายถึง ไฮพาร์คใช่ไหม ที่นี่ มีวังพิษอยู่ด้วยนะ โอเคเลิกคุย โอเคครับ ไปที่จัตุรัสเวทีต่อนะ เพราะว่าเราได้รหัสแล้วนะครับ เราต้องไปบอกเขาว่ารหัสอะไร อุ้ย เดินผ่าน โอ้คุณคือคนที่ลืมรหัสผ่านที่มาเมื่อกี้นี่นะ <coughs> ใช่ครับ ตอนนี้ผมรู้รหัสผ่านแล้ว ถ้างั้นอะไรกันล่ะ รหัสผ่านคือแล้วกูจำไม่ได้ การรักบลัดดีคือการรู้จักมัน การรู้จัก อ๋อ นี่ไง การรักบัตรที่ดีคือรู้จักมัน ถูกหรือเปล่าครับ ถูกแล้วแหละ นั่นแหละ เชิญเข้าไปได้เลย ฟู่ ขอบคุณครับ ความจำเราก็ได้อยู่นะ เกือบจะจำไม่ได้ซะละ <coughs> โอ้ นี่คือผับใช่ไหม ขอโทษนะครับ คุณเคยเจอผู้ชายที่ชื่อมิสเตอร์ไฮบ้างไหมครับ ผมรู้ว่าเขามาก่อเรื่องเขาวุ่นวายที่นี่ที่ผับนี้ ขอโทษนะ ผมเพิ่งมาจาก เอดินบาระอะบาระ เมื่อเช้าน่ะ ไม่เคยได้ยินเรื่องของผู้ชายคนนี้เลย เอดินบาระ เดินทางมาไกลเลยนะครับเนี่ย ใช่ เป็นทริปที่นานแล้ว แล้วก็น่าเบื่อด้วย ตอนนี้กำลังเหนื่อยเลย ถ้าคุณได้ข่าวเกี่ยวกับมิสเตอร์ไฮก็ช่วยบอกผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ นี่นามบัตรผมนะ <coughs> คุณเคยเจอผู้ชายที่ชื่อมิสเตอร์ไฮบ้างไหมครับ ไม่นะ ไม่เคยได้ยินชื่อนั้นมาก่อนเลย คุณตามหาเขาทำไมล่ะ เขาไปทำเรื่องอะไรไว้งั้นเหรอ เขาเหยียบเด็กผู้หญิงบาดเจ็บ แล้วก็ก่อเรื่องวุ่นวายตามท้องถนนนะครับ แล้วก็ดูเหมือนจะก่อเรื่องในผับนี้ด้วย เหยียบผู้หญิงงั้นเหรอ ผมก็มีลูกยังเล็กเหมือนกัน แต่นี่มัน ช่างเป็นคนชั่วช้าอะไรอย่างนี้ คนแบบนั้นต้องจับมาแขวนคอ น่าเสียดายจริงๆ ที่โทษประหารถูกยกเลิกไปแล้ว คุณครับใจเย็นก่อนนะ แต่ยังไงก็ขอบคุณนะครับ หวังว่าไอ้มิสเตอร์ไฮนั่นจะโดนจับได้เร็วๆนะ อ๋อ นี่ไง นี่คือผู้หญิงที่เราไอ้นี่ใช่ไหม แต่เราคุยกับเขาไม่ได้นะครับ ยินดีต้อนรับ <coughs> เสียงกูหายไปไหนเนี่ย <coughs> เสลดเต็มเลย <coughs> ยินดีต้อนรับครับ ผมไม่เคยเจอคุณมาก่อนเลย แต่ผมบอกรหัสผ่านถูกนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะครับ ขอถามอะไรหน่อยได้ไหม ฮ่าฮ่า ในเมื่อมาที่นี่แล้ว ดื่มเอสเซสสักแก้วไหมล่ะ ไม่หรอกครับ เพียงว่าตอนนี้จะยังไม่เหมาะ รบกวนช่วยเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนี้ได้ไหมครับ อ๋อ หมายถึงเรื่องไอ้กุ้ยที่ทำลาย <coughs> ถังเหล้าแล้วก็ก่อความวุ่นวายน่ะเหรอ ใช่ครับ เรื่องนั้นแหละ เขาจะต้องเป็นมิสเตอร์ไฮแน่ๆ ช่วยบอกผมหน่อยได้ไหมครับ ว่าเขาไปที่ไหน เราจะทำอะไรอีกไหม ไอ้สารเลวนั่น ชื่อไฮสินะ ขนาดได้ยินแค่ชื่อก็ยังรู้สึกไม่ชอบหน้ามันเลย ดึกแล้วยังกลัวไม่หาย ถ้าคุณจะช่วยเล่าให้ผมฟังมากกว่านี้ ผมจะขอบคุณมากๆเลยครับ ผมไม่อยากพูดถึงมันอีกแล้ว ไปถามเด็กเสิร์ฟตรงนั้นสิ ได้เห็นเหตุการณ์เหมือนกัน แค่ไม่ต้องพูดชื่อไอ้เลวนั่นอีกแม้แต่ครั้งเดียว ผมก็รู้สึกว่าตัวเองจะดวงซวยไปด้วยไหมเนี่ย เพราะมันนี่แหละทำให้ผมต้องจ่าย ยามส่วนตัวมา แกคงไม่ทำเรื่องแย่ๆกับผู้หญิงหรอกนะ นี่คนเมาใช่ไหม โอเคครับ คุณเคยเห็นชายท่าทางน่ากลัว ชู มีวิญญาณร้ายมากมายรายล้อมตัวคุณอยู่ อะไรนะครับ วิญญาณร้ายพยายามจะเข้าสิงร่างของคุณ คุณต้องไปโผล่ขี้เถ้าแก่ทั่วให้บ้าน โอ้ ฉันมองเห็นความตาย ขอโทษนะครับ แต่ผมกำลังตามหาคนคนหนึ่งอยู่ คุณเคยเจอผู้ชายท่าทางน่ารังเกียจชื่อมิสเตอร์ไฮบ้างไหมครับ โอ้ ไม่เคยเจอเลย ไม่มีอะไรน่ารังเกียจไปมากกว่าคนที่ตายที่หวนกลับคืนสู่โลกของคนเป็นอีกแล้ว ขอตัวก่อนนะครับ ไร้สาระชะมัด <laughs> มีคนแก่อยู่แถวนี้ เราคุยกับเขาได้ไหม อะไรอ่ะ อ๋อ นี่น่าจะเป็นโฆษณานะครับ งั้นดูโฆษณาก่อนแล้วกัน โอเคครับ ไป เราต้องคุยกับใครสักคนหรือเปล่า เราคุยกับใครไม่ได้เลยนะครับ โอเค เราต้องคุยกับคนนี้แล้วนะ ผู้หญิงคนนี้ ขอโทษนะครับ ผมอยากรู้เกี่ยวกับผู้ชายที่ก่อเรื่องวุ่นวายในที่นี่เมื่อคืนนี้นะครับ อ๋อ ผู้ชายน่ากลัวคนนั้นเหรอคะ ฉันไม่อยากเจอ แล้วก็ไม่อยากนึกถึงคนแบบนั้นอีกเลย คุณช่วยเล่าเกี่ยวกับเขาให้ผมฟังหน่อยได้ไหม ผมรู้ว่าคุณไม่อยากนึกถึงมัน แต่ได้โปรดเถอะ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆ ก็อาจเป็นประโยชน์ได้นะครับ เขาเป็นคนที่ชวนให้ไม่สบายใจ หยาบคาย แล้วก็น่ารังเกียจที่สุด แถมยังเสียงหัวเราะอันชั่วร้ายนั้น เขาข่มขู่คนไปทั่ว จะอธิบายให้ชัดเจนก็คงเป็นไปไม่ได้ ไม่มีข้อมูลที่มากกว่านี้เลยเหรอครับ เขาบอกให้ฉันตามเขาไป ที่ถนนอะไรสักอย่าง เฮ้ย ขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้ฉันไม่อยากพูดถึงเขาเลย โอ้ ได้ครับ ผมเข้าใจ เราจะต้องแจ้งเรื่องนี้กับตำรวจโดยเร็วที่สุด ขอให้โชคดีนะครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจน่าจะอยู่แถวนี้ ที่ไหนสักที่แห่งในจัตุรัส ฉันจะต้องบอกเรื่องนี้กับเขา โอเคครับ ก็น่าจะได้ข้อมูลที่ดีแล้วนะ แล้วก็ออกไปข้างนอกได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีตำรวจอยู่เนาะ เราก็ไปหาตำรวจนะ แต่แล้วเราต้องไปหาตำรวจนะครับ ตำรวจ นี่ไง ตำรวจอยู่แถวนี้ เย่ขอโทษครับ คุณกำลังสืบสวนเรื่องเมื่อคืนที่เกิดขึ้นในผับหรือเปล่า เกิดอะไรขึ้นที่ผับนั้นหรอ ผมไม่รู้เรื่องเลย มีเรื่องอะไรหรอครับ มีผู้ชายชื่อมิสเตอร์ไฮข่มขู่เจ้าของร้านกับบริกรสาวนะครับ เขาก่อเรื่องไปทั่วลอนดอนเลย พยานบอกว่าเขาเป็นคนที่น่ากลัว แล้วผมก็ได้ยินมาว่า เขาเข้าไปในตรอกนั้น โอ้ ในที่สุดก็มีหลักฐานที่ช่วยเราไขคดีนี้ได้ เข้าใจแล้วครับ ผมจะรายงานผู้บังคับบัญชา แล้วออกตรวจบริเวณนี้ก็แล้วกัน ขอบคุณครับ ฉันอยากจะรอไปหาดูในตอนนั้นดู โอเคครับ ก็ประมาณนี้เนาะ part 2นะครับ โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ part ที่2นะครับ ก็เรื่องก็ประมาณนี้นะครับ คือตอนนี้เราใกล้จะไปสู่ phase 3แล้วนะ ถ้างั้นผมขอจบ part 2ไว้เพียงเท่านี้ แล้วมาต่อกันอีก part 3นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับ แล้วหวังว่าทุกคนยังคงแบบติดตามผมอยู่นะครับ โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปนี้ข้างหน้านะครับขอบคุณสำหรับผู้ชมที่ติดตาม แล้วหวังว่าจะคงติดตามต่อไปและทุกการกดหัวใจ ขอบคุณครับผม แล้วเจอกันใหม่นะครับ เจอกันครับ